สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะไปทำหนังสติ๊กครับผมหรือว่าภาษาใต้เรียกว่าปังนูโอเคเดี๋ยวเราเข้าป่าไปหากันครับผมนี่ หาเข้าป่าในนี้เลยทุกคน นี่หาไม่เจอไม่ก่อนไม่ก่อนหาไม่เจอมาดูหาไม่เจอเราไปกินนี่ดีกว่าทุกคนลูกดมแมว นี่หาไม่เจออุ้ย หาไม่เจอกินลูกดมแมวดีกว่าทุกคนนี่มด ทุกคนเคยกินไหมเอ่ยบ้านพี่แม็กเลือกลูกดมแมวนะทุกคน ดมแมวป่า อร่อยไปหาอันต่อ ไปทุกคนไปหากันครับผม พยายามหาลักษณะที่มันเป็นตัว วาย นะทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปหากันทุกคนมาหากันครับผม ใครเจอช่วยดูช่วยบอกคอมเมนต์บอกพี่แม็กหน่อยนะครับผมใครเจอแล้วช่วยบอกคอมเมนต์พี่แม็กหน่อยนะครับ ได้ เฮ้ยเจอแล้วทุกคน น่าจะได้น่าจะได้เนี่ยเนี่ยทุกคนประมาณนี้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราพี่แม็กค่อยไปตัดออกแล้วก็นี่ตรงนี้เป็นหนังสติ๊กนะครับผมนี่ เฮ้ยเจออีกอันนึง แต่เป็นอันเล็กนะตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวพี่แม็กตัดสองอันไปเลยดีกว่าเนาะ ลองดูลองดูเผื่อได้เผื่อได้ทุกคน อืมโอเค อันนี้ที่เขาจะเอา อืม โอเคเดี๋ยวเราไปค่อยไปแต่งกันที่บ้านนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่แม็กจะตัดอีกกิ่งหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปแต่งที่บ้านกันครับผม ได้มาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปแต่งกันที่บ้านกัน มาครับทุกคนตอนนี้พี่แม็กก็ถึงบ้านพี่แม็กแล้วนะครับผมมาแต่ง ปางนูของเราเลย พี่แม็กก็จะเอาประมาณนี้นะทุกคน ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บอืมโอเค นี่ทุกคนพี่แม็กก็แต่งเกือบจะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาขูดอันนี้ออกอีกนิดนึงนี่ เมื่อกี้ก็อยู่แบบนี้เลยนะแล้วก็ขูดออกนะทุกคนแล้วก็ขูดอันนี้ออก มันก็อยู่อย่างอย่างนี้เลยครับผมนี่ประมาณนี้แล้วขูดไปขูดไปครับผมเดี๋ยวขูดเสร็จก็จะเอาไปตากแดดนะครับผมโอเค ขูดกันต่อครับผมเดี๋ยวไปตากแดดกัน นี่ทุกคนพี่แม็กก็ตากแดดเสร็จแล้วครับผมประมาณ หนึ่งวันนะพี่แม็กตากประมาณหนึ่งวันนะครับผมสีก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่อุปกรณ์ของพี่แม็กนะครับผมก็จะมีไม้นะครับผมพี่แม็กจะทำสองอันนะ แล้วก็มี ผ้าใบนะครับผมเป็นผ้าใบนะพี่แม็กจะทำเป็นที่ยิงนะครับผมที่ยิงกระสุนที่ใส่กระสุนของมันนั่นเองแล้วก็มีหนังยางหนังยางครับผมนี่พี่แม็กซื้อมาแล้วเรียบร้อย จะมีพระเล่มงามของผมนี่เองเล่มงามนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาทำวิธีการทำกัน ขั้นตอนนี้นะครับผมพี่แม็กก็จะมาบากตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะใส่ ยางนั่นเองทุกคน แล้วแต่บางคนเลยนะครับผมจะบากเยอะบากน้อยนะครับผม อันนี้ไม้ของพี่แม็กมันไม่ค่อยสวยนะทุกคน หาหาแล้วหาไม่หาหาไม่เจอเลยทุกคนเอ้ย ว่าจะเอามาทำแบบสวยๆหน่อย ไม่เจอนี่พี่แม็กก็บากได้แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยทุกคนนี่ โอเคเดี๋ยวมาใส่หนังยางกันครับผมส่วนยางที่พี่แม็กจะใช้นะครับผมพี่แม็กจะใช้เป็นตอนหกนะครับทุกคนนี่ หกเส้นนะครับผม เอาเอายางมาแล้วใช่ไหมเราก็ทำอย่างนี้เลยครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ดึงให้มันเข้ากันโอเคว่าได้อย่างนี้ได้ไหม เหมือนเดิมเลยครับผม อย่างนี้เลย เราก็ดึงไปเดี๋ยวมันก็ลูดเข้ามา อืม โอเค เดี๋ยวเราก็ส่วนขั้นตอนนี้นะครับผมพี่แม็กก็จะใช้หนังยางหนึ่งเส้นนะครับผมผูกนี้ก่อนเลย เพื่อที่จะ ใส่หนังยาง พวกนี้ครับผมที่ใส่ ใน ไปที่ยิงนะครับผมมันจะง่ายกว่านี่ผูกอย่างนี้ใช่ไหม เราก็แยงเข้าไปอย่างนี้เลย มันจะง่ายกว่านะ นี่ได้แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวผูกกัน นี่นะครับผมที่พี่แม็กใส่มาเมื่อกี้นะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ดึง ให้นี้ออกมา แล้วก็ใส่นี้ลงไป แล้วก็ดึงกลับมาครับผม ดึงดึงให้มันแน่น ให้มันรัดตัว ที่ยิงของเขา อย่างนี้ นี่ให้มันแน่นอย่างนี้ มันก็จะพับกระสุนนี่อีกด้านหนึ่งก็จะอยู่แบบนี้แล้วเรายิงก็ใส่กระสุนอย่างนี้ครับผม นี่โอเคทุกคน ไปใส่อีกด้านหนึ่งกัน นี่นะครับผมพอพี่แม็กผูกอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผมโอเคทุกคนขั้นตอนนี้นะครับพี่แม็กขออภัยด้วยนะครับผมพี่แม็กต้องใช้เท้าจริงๆทุกคน พี่แม็กก็ใช้เท้าเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ใส่ ตัวนี้ก็ไปที่เราบากนะครับผมเราก็ดึง กับหัวเข่าของเราอย่างนี้ เราก็มัดเลยนะครับผม ระวังดีดเข้าหน้านะครับผมทุกคนอย่างนี้นะครับ เหยียบไว้ดีๆนะครับผม ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะครับผม นี่ สองด้านอย่างนี้แล้วนะครับผมเราก็มัดเลยนะครับผม มัดกันเลย ระวังดีดเข้าหน้านะครับทุกคนสำหรับใครมือใหม่นะครับผม โอเคทุกคนนี่ มัดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ดึงตรงนี้ได้เลยนะครับผมที่เราใส่ไว้ที่เข่านั่นเองทุกคน โอเคนี่ หนังสติ๊กของเราเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวพี่แม็กไปยิงขวดให้ดูนะครับผมทุกคน ไปยิงขวดกัน มาครับทุกคนเดี๋ยวพี่แม็กลองยิงให้ดูครับผมนี่พี่แม็กใส่ก้อนหินไปแล้วนะ ยิงขวดนะครับผมนี่ ไม่โดน เอาใหม่อีกรอบครับผมทุกคนเมื่อกี้ไม่โดนครับผม ไม่ ล่อเต็มเป้าเล่าเต็มแข้ง คลิปทำหนังสติ๊กของพี่แม็กก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ